สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาล้าง หรือว่าซ่อมนะครับ หัวแก๊สเก่า ใช้มาเวลานับ10ปี แล้วก็มามื้อหนึ่งมันก็ตันนะครับ มันตัน คาดว่ามันน่าจะตันอยู่ในวาล์วนะครับ ในหัววาล์วนี่ หรือวาล์วนี่ เพราะว่ามันเร่งบ่ขึ้นนะครับ มันเป็นแก๊สหัวฟูนะ แก๊สหัวฟูนะครับ เปิดแก๊สจั่งซี้ เปิดแก๊สจั่งซี้ บ่มีแก๊สออกเลย ก็คือมันออกอยู่ ออกนิดเดียว มันเร่งบ่ขึ้นนะครับ บ่สามารถประกอบอาหารให้ทันขายได้นะครับ ซึ่งเตาเนี่ยผมใช้แต่ก่อนใช้ไปทอดไก่ป๊อปนะครับ มันต้องใช้ไฟแรงนะครับ แต่ตอนนี้มันใช้งานบ่ได้แล้วตัวนี้ ทิ้งไว้เป็นปีนะครับ เกือบ2ปี ทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย จนว่าหยากไย่อิหยังขึ้นละ มีหยากไย่อิหยังจับนะครับ ก็คือทิ้งไว้2ปี เกือบ2ปีแหละ เพราะว่าซื้อหัวแก๊สใหม่ เพราะว่าบ่มีเวลา ยังบ่มีเวลาซ่อม มื้อนี้มีเวลาสิมาว่างพอดีตรงกับวันหยุดนะครับ 28 กรกฎาคม 65 นะครับ เป็นวันหยุดก็เลยมีเวลาว่าง ก็จึงเอาของที่ทิ้งไว้เนี่ย คิดว่าจะเอาทิ้งเป็นขยะไปเนี่ย ก็ลองเอามาซ่อมแซมดูนะครับ ว่ามันสิใช้งานได้บ่ ถ้าใช้บ่ได้ก็ทิ้งไปนะครับ อ่ะ ลองเบิ่งเนาะ เริ่มต้นจะซ่อมจาก เริ่มจากวาล์วตัวนี้นะครับ ที่ต่อถังนะ วาล์วต่อถัง ลองถอดออกมาเบิ่งว่ามันมีหยังตันหรือเปล่านะครับ เป็นคราบเขม่าหรือคราบน้ำมันต่างๆนะ มันอาจจะตันอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ โอ้ย มันอาจจะตันอยู่ในนี้แหละ คิดว่านะ ถ้าบ่วาล์วตัวนี้ก็วาล์วอีกตัวหนึ่งนะครับ ติดกับหัวแก๊ส ผมค่อนข้างจะถอดยากจักหน่อยนะครับ เสียไปเป็น10ปี บ่เคยถอดเลย ออกละ เดี๋ยวลองเป่ามันกัน ตันเลยครับ ตันอิงติ้ง แน่นอิงติ้งนะ โอ้โห มันครับ มัน เห็นบ่ เป็นคราบเขม่าดำๆนะครับ เป็นคราบเขม่าดำๆตันเต็มมะกอกเลย อุดตันนะครับ มันตัน สาเหตุน่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า ต้องแก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมก็จะแก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับ เบื้องต้นก็สิเอาลองเอาไม้จิ้มดูว่ามันเป็นอีหยังในนี่ โอ้โห ดูครับ เป็นก้อนออกมาเลย โอ้ ลมผ่านได้แล้วครับ เป่า ลมผ่านได้แล้ว หลังจากกิ้มเขม่าออกเนี่ยนะครับ ลมผ่านได้เลย ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ตัวนี้ถ้าหมุนลงก็คือว่าเปิดวาล์วนะครับ ถ้าหมุนออกนี่ปิดวาล์วนะ ถ้าหมุนลงเนี่ยมันสิ ช่องวาล์วก็จะเปิดกว้างขึ้นนะครับ เป็นหัวฟูนะ โอ้ ลมผ่านได้นะครับ น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปเบิ่งตัวนั้นนำ หลังจากแกถอดไอ้วาล์วที่ติดถัง ที่ติดกับถังแล้วก็จะมาถอดวาล์วตัวนี้มั่งนะครับว่ามันตันหรือเปล่า ค่อนข้างจะแน่นนะครับ แน่น โอ้ มีน้ำ มีน้ำ เหม็น ต้องดูมั่งนี่นะครับ ต้องเอาตัวนี้ออกมาล้างดู ล้างทำความสะอาดนะครับ บิดเลยนะครับ หมุนออกได้นะ ตรงนี้มันหมุนออกได้นะ หมุนออกได้นะครับ วาล์วตัวนี้ บ่ต้องไปย้านมันฮ้างนะ บ่ต้องไปย้านมันพัง เพราะว่ายังบ่ยังมันก็ฮ้างอยู่แล้ว ถ้ามันพังก็ถิ่มไปเลยครับ แต่ซ่อมบ่ได้ เพราะว่ามันยังบ่ยังก็โซถิ่มอยู่แล้วนะ อ่ะ เนี่ย มันถอดออกได้แบบนี้นะครับ โอ้ย ดำปึ๊ด เนี่ย ตรงนี้น่าจะตัน ตรงนี้น่าจะตัน เดี๋ยวต้องเอาเข็ม เอาเข็มแหย่นะครับ เนี่ย ตะปูเข็มนะครับ ตะปูเข็ม ลมบ่ผ่านนะครับ เป่าเบิ่งนี่ ลมบ่ผ่าน ลมบ่ผ่านนะครับ ต้องแหย่มัน ฮูมันหน่อยนะ ตะปูเข็มนี่เข้าบ่ได้นะครับ เข้าได้แค่ปลาย เข้าได้แค่ปลาย นิดเดียว แล้วก็จะล้างนะครับ จะล้าง หลังจากถอดแล้วผมก็สิล้างนะครับด้วยน้ำผงซักฟอกเนี่ยนะครับ น้ำผงซักฟอกนะครับ ล้างลงไปเลย มีสกอตไบรท์นะครับขัดข้างนอกนะ ทำความสะอาด 10 ปี <laughs> ใส่มา ระยะเวลานับ10 ปีนะครับถือว่าคุ้มมากแล้วล่ะใส่งานนะแต่ว่า ถ้ามันพอซ่อมได้เราก็อยากซ่อมนะครับบ่อยากถิ่มเนาะ บ่อยากเอาถิ่มทีเดียว ใส่พู่กันแย่นะครับ ใส่พู่กันล่างนะครับในรู ทั้งสองทาง ทั้งสองทางเนี่ยใส่พู่กัน ใส่พู่กัน มันหูน้อย ใส่พู่กันแง่เข้าไปให้สุดนะครับแล้วก็หมุน โอ้ดำปึ๊ดนะครับดำปึ๊ดเลยเห็นไหม เนี่ย ดำปึ๊ดนะครับคราบเขม่า คราบเขม่าดำปึ๊ดเลย ดำปึ๊ดนะครับ ถ้าหมุนขึ้นแบบนี้นะครับจะเป็นการปิดวาล์วนะถ้าหมุนขึ้นนะครับหมุนขึ้นหมุนให้มันถึงหมุนให้เกลียวขึ้นเนี่ยเป็นการปิดวาล์วนะครับ แต่ถ้าหมุนลงแบบนี้หมุนให้มันลงไปนะครับให้มันเข้าไปข้างในนะเป็นการเปิดวาล์วให้กว้างขึ้นนะครับ สำหรับ หัวฟูนะ ต่อไปก็เป็นวาล์วนี้วาล์วติดกับหัวแก๊สอันนี้เป็นวาล์วติดกับถังแก๊ส ตัวนี้ก็เป็นวาล์วติดกับหัวแก๊สตัวนี้นะครับ นี่ก็แยกใส่พู่กันล่างเข้าไปนะครับ ใส่พู่กัน ใส่พู่กันแง่เข้าไปเลยให้มันสุดแล้วก็ล่าง ออก มันจะแง่ได้ฝั่งเดียวนะครับฝั่งนี้แง่บ่ได้นะมันรูเล็กๆเท่ากับปลายเข็มเนี่ย หลังจากล้างน้ำ ด้วยน้ำผงซักฟอกนะครับแล้วก็จะล้างน้ำเปล่า ล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ มีน้ำผ่านได้นะครับมีน้ำผ่านได้นะ มีน้ำผ่านนะครับ ตอนแรกมันตันตรงนี้แหละเนี่ยมันตันอยู่นี่นะครับเป็นคราบเขม่านะ หลังจากล้างแล้วเนี่ยจุ่มน้ำแล้วอะเทออกมีน้ำไหลผ่านได้นะครับ มีน้ำไหลผ่านได้นะก็คาดว่า น่าจะใส่ได้นะ หลังจากที่บ่ตัน ส่วนตัวนี้ก็เป็นรูเล็กๆอยู่นี่นะครับรูเล็กๆอยู่นี่ รูส่ำรูเข็มนี่แหละ ก็ลองเป่ามั่งว่ามีลมผ่านได้บ่แต่ว่าก่อนเป่าต้องเปิดวาล์วก่อนนะครับ ต้องเปิดวาล์วก่อนถ้าบ่เปิดเป่าจั่งใดลมก็บ่ออกนะ ก็ ปรากฏว่ามีลมผ่านได้นะครับมีลมผ่านได้ มีลมผ่านได้นะครับ ปิดวาล์วไว้ก่อนเพื่อตอนใส่แก๊สเดี๋ยวมันจะหลงนะครับปิดวาล์วไว้ก่อน หลังจากนั้นก็ไปตากแดดนะครับไปตากแดดให้แห้งก่อนเนาะ เอาไปตากเอาไปผึ่งแดดตากแดดไว้สัก ระยะหนึ่งให้มันแห้งนะครับ ในช่วงที่เอาวาล์วทั้งสองตัวไปตากแดดผมก็จะถอดตัวนี้รื้อตัวนี้ออกมาทำความสะอาดนะครับ ประเภทรื้อได้ซ่อมบ่ได้นะครับส่วนมากนะ ลองเบิ่งเดี๋ยวนี้มันสิซ่อมได้บ่ มืดบ่ โอ้แน่นปิงเลยครับ แน่นมากๆนะครับตอนนี้แน่นมากๆ บ่ออกนะครับ แน่น แน่นมากๆมันเป็นสนิมตายแล้วบ่ <laughs> สนิมขึ้นนะครับมันแน่นเกิน มันออกบ่ได้ โอ้บ่ออกครับบ่ออกจ้ะ โอ้บ่เขยื้อนเลยครับ บ่เขยื้อน ซ่างมัน เราก็เอา จิ้มรูมันนะครับจิ้มรูบ่ให้มันตันเนาะก็จิ้มรูแบบนี้ ไม่จิ้มรูมันนะครับ จิ้มตามรูเพื่อบ่ให้มันตัน ตรงนี้ก็แกะได้นะครับวาล์วมันเป็นวาล์ว เป็นวาล์วเปิดลมแล้วก็เปิดแก๊สตรงเนี้ย ถ้าหมุนออกลมเข้าเป็นไฟแดงนะครับตัวปรับ ถ้าหมุนออกแบบเนี้ยเยอะๆเนี่ยไฟจะสีแดงหม้อดำถ้าหมุนเข้าไฟจะเป็นสีฟ้านะครับเป็นสีน้ำเงินสีฟ้า หม้อบ่ดำนะ คราบเขม่านะครับ จะมีคราบเขม่าอยู่ในนี่เป็นคล้ายๆยางมะตอยเลยนะครับ นะครับคราบเขม่าข้างในเนี่ยเขาก็ต้องจิ้มออกให้หมดนะครับจิ้มออกให้มันหมดนะ เป็นคราบเขม่า ดำๆ พยายามจิ้มให้ออกให้หมดนะครับ แล้วก็นำไปล้าง ล้างนะครับหลังจากขูดออก แล้วก็ล้างเลยนะครับผักว่าวพวกนี้